มากลับมาแล้วนะผมกับ episode 3 ของคีบถือดาบที่มันจะจัดรวม 5 ตัวที่คีบถือดาบแบนใน stream นะครับผมจะให้ทุกคนมาได้ดูเลยว่า episode ที่ 3 นี้จะเป็นตัวอะไรนะครับผมมันจะมีอยู่ 3 ตัวนะจะมีเหลือทูเลนเหลือมูลาดแล้วก็โอเมนนะครับผมปังกันเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าไอ้พวกตัวที่โดนแบนผมจะอธิบายเลยนะผมว่าตัวมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็ไปดูเลย let's go แต่เกมนี้น่าจะเทปโอเมนแหละไม่รู้เดี๋ยวบอกแล้วกันไปลุย โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า 50 แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน 5 นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บได้เร็วสุดๆ เพียงแค่ใช้เลข Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผม โอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 200,000 คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม มาโอเคโอ้ยเดี๋ยว frame ตกนะผมป่ะโอเคเกมนี้ก็มากันได้สักทีนะผมกับไอตัวนี้มูลาดเกมนี้เป็นเทปมูลาดเหรอก็โอ้โห skin ไอ้ไมเมเนสซะด้วยป้าประมาณนี้ละกันก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่คลิปถือดาบ channel เนาะก็เกมนี้ก็เป็นตัวที่คลิปถือดาบแบนนะครับผมก็มันเป็นมูลาดอยู่ในเซตเลยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะตัว top 5 ที่คลิปถือดาบแบนก็มีมูลาดอยู่ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าอะไรมูลาดเนี่ยมันเป็นแบบเวลาตอนใน stream นะอันนี้บอกก่อนผมไม่ได้แบบรวมทุกคนนะครับผมแต่คือใน stream ผมพบเจอมาก็คือหลังจากที่มูลาดอ่ะมันใช้ skill 1ใช่ปะมันใช้ skill 1กับลมเว้ยคนดูมันจะแบบส่องดึบไปแล้วก็กลับเงาอย่างเงี้ยแล้วก็รอ4วินาทีแล้วก็ส่องดึบมาแล้วก็ Dino Slash แล้วก็กลับเงาแค่นั้นเลยแล้วก็ ไม่ทำอะไรต่อแล้วอย่าง เฮ้ยคนดู เอาจริงไหมคนดูเอ้ยผมว่าใช่เว้ยคนดูจริงผมว่ามีมูลาดแล้วแพ้จริงคนดู <laughs> เฮ้ยใจเย็นคิวดาวเฮ้ยอันนี้คุณอคตินะอันนี้คุณอคติกับมูลาดนะใจเย็นนะครับ main มูลาดทัวร์ลงกูนะใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะเกมนี้ผมจะตั้งใจเล่นคือแบบเอาเหมือนกับผมเล่นใน stream นะตอนผมเล่นใน stream ผมก็อย่างเงี้ยแหละไม่ได้คอหรือว่าอะไรคนดูก็เล่นตามสบายตามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูเลยว่ามูลาดเวลามันอยู่ในทีมผมมันจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนคนดูชิวๆกันนิดนึงนี่เพื่อนๆเราเริ่มโดนกันแล้วอุ้ยน้องยูไหวหรือเปล่าน้องยูไหวหรือเปล่าโอเคพยายามเล่นเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆเล่นเล่นเรื่อยๆโอเคไม่ตายแต่ฉลามมาเอ้ยใจเย็น เบิร์นเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมได้ assist มาแต่เอ้ยมันเป็นไออีชาเลยนะเว้ยคนดูก็เอลสูโดนซอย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 สวยครับผม assist ไปแล้ว3ตัวผมกำหนด damage ไม่ได้เองนะผมไม่เป็นไรไหวๆกันอยู่ไหวๆกันอยู่อุ้ยบูมันยังไม่ได้เอาเลยว่ะฉลามก็ขออะไรมีอะไรเอาหมดมีอะไรเอาหมดเอ้ยเดี๋ยวพี่พงษ์ช่วยหน่อยพี่พงษ์ไม่ช่วยเหรอ <laughs> อุ้ยแย่แล้วจานไม่เป็นไรครับชิวๆนะเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บไอ้สเก็ตบอร์ดดีกว่าเราวิ่งไวนะวิ่งไววิ่งไวสุดๆวิ่งไวสุดๆวิ่งไว ผมนึกว่าฉลามมันไม่มี flicker เอ้ยผมทุย <laughs> ผมนึกว่าฉลามมันไม่มีไอ้ punish นะครับขออภัยด้วยป่ะไม่เป็นไรแต่ก็ไหวๆอุ้ยเอลสูก็แรงนะเว้ยเอลสูก็ผมทำคลิปไปแล้วป่ะสำหรับเอลสูอ่ะก็ประมาณนั้นแหละเอลสูหลังจากที่มันแบบมัน buff ขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นตัว meta เลยอ่ะคนดูแต่ดูอีกทีว่ามูลาดจะเป็นยังไงนะผมเนี่ยมูลาดตัวแก้ยีน่าหรอวะ Dino Slash ไอ้ยิกๆนา solo queue เฮ้ย ไม่เชื่ออันนี้ฟุกนะอันนี้ผมขอเรียกว่าฟุกก่อนนะผมมูลาดที่จริงมูลาดมันต้องแพ้เลนดิคนดูไม่ใช่ Dino Slash หรอไม่ใช่มูลาด <laughs> มูลาด skin Dino Slash หรอวะไม่เอานะแต่ถ้าเกมเนี้ยมูลาด MVP ผมจะพิจารณาใหม่ละกันมันแบบแล้วแต่คนจริงๆอ่ะสำหรับมูลาดอ่ะแต่ใน stream ของผมก็นั่นแหละใช้ skill 1กับลมอ่ะ skill 1มันแรงนะครับคนดูไอ้มูลาดอ่ะก็พยายามใช้ให้มันโดนละกันนะครับผมแต่เกมนี้ผมไม่ได้ไปดูมูลาดเลยว่าก็ให้มูลาดเขาเต็มที่กันอยู่ไงในเนี้ยก็ประมาณนั้นให้ดู gameplay ของผมละกันว่าการที่ผมเล่น Ryoma มันเล่นยังไงนะครับผมนอกสำหรับคนที่มาดูใหม่ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ขออธิบายก่อนเลยคลิปถือดาบเล่น Ryoma เป็นเพียงแค่ตัวเดียวนะผมคอนเทนต์ทุกสิ่งทุกอย่างคลิปถือดาบจะค้นหามาให้หมดและมันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Ryoma 100% นะครับผมอุ้ยโดน stun รัวๆโดน stun รัวๆอุ้ยโดนดีโดนดีโอเค assist 4ละ <laughs> มูลาดไงต่อเนี่ยตอนนี้4 stack เว้ยเดี๋ยวรอ Dino Slash นี่กด skill 2โลกด skill 2โลนี่2 2ดึ๊บนี่นะ เฮ้ย หรือว่า มูลาดตัวมันเก่งวะคนดูดูใหม่ไหมคนดูเราลองใหม่เราลองใหม่อันนี้คือว่าผมไม่เชื่อนะคือว่าผมไม่เชื่อนะมูลาดอะมูลาด2 stack ปุ๊บ4 stack Dino Slash อู้เจ็บเจ็บอู้ตายเลยอุ้ยโหดจริงๆมูลาดเอายังไงต่อผมพยายามช่วยคุณอยู่ผมพยายามช่วยคุณอยู่มูลาดโอเคเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย หรือว่ายีน่าตัวมันแพ้มูลาดวะคนดูเอาเทปใหม่ไหมหรือว่ายังไงยีน่าตัวมันแพ้มูลาดหรือเปล่าหรือไม่รู้หรือว่ายีน่าสู้มูลาดไม่ได้แค่นั้นแหละแต่ใน stream อะคือมูลาดโดนกดเลน 30 40 50 นะครับผมก็แบบเล่นยังไงไม่รู้อ่ะคนดูอย่าเล่นอย่างนั้นนะเว้ยมูลาด Dino Slash อย่างนั้นน่ะไม่ดีนะผมแต่ เอาไงดีวะไม่เอาดีกว่าไปเดี๋ยวค่อยๆเล่นกันไปดีกว่าครับ ยีนาเหรอยีนาไม่ต้องไปกลัวมันเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับก็พยายามอย่าให้โดน skill 1ยีนาเรียบร้อยใจเย็นโอ้โหดีนะยีนามันไม่กด1ใส่ผมอะถ้ามันกด1 2รอบใส่ผมนี่ผมตายนะ ไม่ไหวนะครับเอ้ยยีนาโอเคมัน ทำอะไรของมันไม่รู้แล้วก็มูลาดเหมือนว่าจะ low นะเราก็เน้นเคลียร์ creep ไปก่อนครับตอนนี้เราทำหน้าที่แทน offlane แล้วเหรอมูลาดผมขออนุญาตนะมูลาดเออใจเย็นยีนาใจเย็นยีนาใจเย็นเดี๋ยวเราหลบหลบหลบโอ้ คิวดาบเป็นไรนะเอ้ยคิวดาบใจเย็นเอ้ยเอ้ยมั่วฝั่งตรงข้ามมั่วอยู่โอ้ ไม่เป็นไรนะครับผมตะกี้เหมือนว่าจะพลาดเล็กน้อยทางเทคนิคไงทางเทคนิคตะกี้ผมแบบกดเลนยีนาอยู่นะแต่คือหารู้ไหมตัวเองเล่นป่านะครับเราทำหน้าที่ป่าของเราให้ดีที่สุดไหมตอนนี้เราต้องดูการกระทำของมูราดด้วยว่าเวลามันอยู่ในทีมของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนเวลาผมกดเทปหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอน stream ผมจะไม่ให้มีมูราดอยู่ในทีมด้วยซ้ำนะครับผมนอกจากเกมนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเทปมูราดไงดูอีกทีนะไหวหรือเปล่าดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆมูราดเคลียร์เลนเสร็จเดี๋ยวก็น่าจะมาเติมเลนแล้วป่ะแต่เราต้องช่วยโอ้โหเพื่อนเราอะโอเคซาต้า เอาไงดีว่า1ดึบไม่พอ2ดึบเซแล้วก็ปอง โอ้แล้วก็เคิร์ดระเบิดโอเคสวยครับแต่อีชาใจเย็นครับ <gasps> อู้เกือบตายโดนไออีชาย่ำกระหม่อมเหรอ อุ้ยโหดจริงๆแทนซูก้า <laughs> แต่แทนซูก้าเลยป่ะเดี๋ยวเราเล่นกลางเหรอเอ้ยแต่เหมือนว่ากิลเดอร์ของเราจะพยายามสู้ชีวิตนั่นน่ะสู้ชีวิตสุดๆสู้ชีวิตมากๆก็โดนดีก็เอ้ยแปลกๆเอ้ยผมช่วยอะไรไม่ได้นะถอยก่อนดีกว่าครับฉลามมาแล้วฉลามมา โดนเป็นหนึ่งทีก็ใจเย็นนี่คือพื้นที่ของข้าสวยครับเอ้ยเพื่อนเราบินโซนนั่นน่ะอุ้ยโหดโหดจริงๆโหดจริงๆเพื่อนของเราโอ้ยฉลามมาฉลามใจเย็นๆตีมีชุบมั่วนะ <laughs> ตีมีชุบมั่วนะครับผมเล่นกันได้อยู่โอเคมูลาดเอายังไงต่อมูลาดอุ้ย ยีน่าจะว้าไปช่วยเพื่อนแต่คือมูลาด สับไม่ให้ยีนากลับได้อย่างเงี้ยหรออุ้ย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรือว่ายีนาเขาแบบอะไรสู้มูลาดไม่ได้วะคนดูยีนาตัวแพ้มูลาดหรอขออนุญาตไม่เชื่อนะคนดู ยีนาตัวแพ้มูลาดหรอปกติมูลาดแพ้ทุกตัวครับหลังจากที่มูลาดไดโนสแลชอ่ะก็แบบยีนาก็ผลักมูลาดดิให้มันได้จบๆกันไปแต่เกมนี้มูลาดเหมือนมูลาดทีมเราจะจริงจังมากนะ <laughs> มูลาดทีมกูจริงจังจัดเลยเฮ้ยไหวๆกันอยู่โอเค 1,700 เลยเหรอวะโคตรแรงเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นโอ้ยฉลามใจเย็นครับผมโอเค ถือว่าได้ปาดฉลามไปนิดนึงไงให้มันได้เจ็บๆนะครับตอนนี้ฉลามเหมือนมันจะเล่นยากกันนะตีนี่พยายามบูตตังให้ฉลามอยู่แต่ตอนนี้ตังเรานำสุดๆนะเดี๋ยวให้มูลาดเอาบูดีกว่าป่ะโอเคมูลาดเล่นยังไงต่อเดี๋ยวผมจะดูนะครับผมว่าเขาจะเก็บ stack เล่นไหมหรือว่าจะ skill 1ตี skill 1ตีนะครับผมเล่นยังไงมูลาด2 stack เก็บลมแล้วยังไงต่อ1ดึบไม่พอปอง เจ็บอีชาเจ็บมากโอ้โห มูลาดโคตรโหด <laughs> อุ้ยมูลาดโคตรโหดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสายตาเขาดีเพราะว่าเขาใส่แว่นออฟตัสนะผมนี่มาครับก็เจ็บๆกันหน่อยนะผมแว่นที่ผมใช้ก็ขอแนะนำเลยนะผมออฟตัสโฮเวอร์ 2.0 นะครับผมคลิปถือดาบถูกสปอนเซอร์จากออฟตัสอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนคลิปถือดาบมาจนถึงณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมเนาะจนออฟตัสแบบมาสปอนเซอร์ผมอะออฟตัสโฮเวอร์ 2.0 เขาให้แว่นผมมาด้วยอะประมาณนั้นนะผมก็โอเคฉลามไม่น่าสู้อะไรได้แล้วนะผมโดนล็อกเลย <laughs> แล้วก็มีอีกอย่างครับ ใช้โค้ด K3D ลด 100 บาทนะครับผมจัดส่งทั่วประเทศไทยนี่ <laughs> นั่นแหละถ้าใครแบบอยู่กรุงเทพมันจะมีศูนย์ออฟตัสใช่ไหมล่ะแต่คือแบบถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ซื้อจากทางเว็บได้นะครับผมเนาะใช้โค้ด K3D ลด 100 บาทนะครับผมป่ะประมาณนี้แล้วกันก็ขอโฆษณาไว้เพียงนิดนึงละกันเดี๋ยวเราปล่อยกลางแล้วก็ลองจบเลยละกันก็ตอนเนี้ยผมคาดหวังกับมูราดว่าอะไรรู้ป่ะคนดูตอนเวลาเราขึ้นบ้านอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามมันจะมาออกกันตรงเลนกลางใช่ป่ะมูราด Dino Slash เว้ยแล้วพวกมันจะเจ็บอย่างเงี้ยแล้วมันจะเจ็บนะ Dino Slash เว้ยโหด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 มาขนาดนั้นเลยเหรอวะปอก จะเจ็บเจ็บนิดนึงเจ็บเจ็บนี่อู้ฉลามฉลามโดนแทงฉลามโอ้โอ้โหเพื่อนเราโอ้ นึกว่าทีม deathmatch โอ้โหเพื่อนเราโอ้โห เอลสูมาตายได้ไงอะเอลสูเนี่ยอย่างมันมาตายก็ ไม่อย่างนะแต่ก็น่าจะจบแล้วป่ะคนดูอุ้ยมูราดตัวโหดจัดป้อง โอเคสวยครับก็โอ้ยเดี๋ยวป้อมมันตีผมเดี๋ยวเราจบดีกว่าคนดูไปประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับเทปมูราดก็เฮ้ยหรือว่าเราต้องลองไป test ใน stream วะผมต้องเอา footage ใน stream มาเงี้ยหรอในการกดเทปคือแบบมูราดคนนี้เขาจริงจังมากนะคนดูเขากำลังจะบอกว่าผมจะไม่ให้มูราดได้เสื่อมเสียครับผมเงี้ยหรออุ้ยเล่นดีมูราดเกมนี้อาจจะผมได้ M ขอบคุณมากครับ <laughs> ว่าประมาณนี้ละกันนะผมก็ขอให้ทุกคนได้ดูแล้วก็พิจารณาไว้นะผมว่าเวลามูราดเนี่ย ส่วนมากใน stream ของผมอ่ะมันชอบที่จะ มา Dino Slash นะครับผมแล้วมันก็จะกลับเงาแล้วมันจะไม่ทำอะไรเลยเว้ยคนดูแต่เกมเนี่ยมูราดคนนี้ของเราอ่ะสุดโหดโหดจัดๆนะผมโอ้โห win rate 63 มูราดไมเมเนสนะครับผมคือแบบเขาบางทีก็เก็บ stack กับลมแล้วก็มา Dino Slash แบบมีประโยชน์นะครับผมแต่ส่วนมากใน stream มา Dino Slash แบบ Dino Slash ลมอ่ะพิ้วพิ้วพิ้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนะครับผมสำหรับการที่เราแบบมีมูราดในทีมเนาะแต่เกมนี้ก็ถือว่าเปิดโลกคลิปถือดาบแล้วว่าความแรงของมูราดมันแรงขนาดนี้เรามันกดเลนยีน่าได้อะยีน่าสู้มูราดไม่ได้เลยนะครับตะเกียอุ้ยสุดโหดจริงๆป่ะงั้นก็น่าจะจบแล้วสำหรับคลิปมูราดเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าของคลิปถือดาบเลยนะครับผมเพราะว่าเกมหน้ามีแล้วนะครับผมจะเป็นเทปโอเมนหรือไม่ก็ทูเลนตอนนี้เหลือ2ตัวใช่ป่ะไอ มูราดทำแล้วไอสจวตทำแล้วแล้วก็เอลสูทำแล้วตอนเนี้ยเหลือแค่ทูเลนกับไอโอเมนนะครับผมป่ะงั้นเดี๋ยวไปดู episode หน้าเลยว่าจะเป็นยังไงนะผมป่ะก็ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย เจ้าขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ